อยากขับรถให้สนุกกว่านี้ครับ
น้องเพิ่งหัดขับรถได้สัก2 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยรุ่นขับเร็ว กลัวจะขับเร็ว เพราะฉะนั้นขับเร็วแบบมีทักษะหน่อย น่าจะดี
จากที่เรามั่นใจแล้วว่าเราเนี่ยขับรถเก่งแล้วโปรแล้ว
บางทีบางอย่างที่เราเคยเชื่อหรือความรู้เก่าๆที่เรามีมามันไม่ได้ตอบโจทย์กับรถปัจจุบันแล้วครับ
ในชีวิตจริงอาจจะแบบไม่ได้เจอด้วยซ้ำที่ขับเร็วๆแบบแล้วก็เบรกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาถ้าสมมติว่าเราเจออะไรเงี้ยเราทำยังไงถึงจะถูกเราทำยังไงถึงจะแบบไม่อันตรายมากกว่าเดิม
เราอาจจะต้องมีการหลบสิ่งกีดขวางแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งการหักหลบการแตะเบรกจะต้องเป็นไปอย่างถูกต้อง
I am American and I've lived in Thailand for 10 years now. I was looking for an experience, a driving experience, and I wanted to become a better, safer driver. And I wanted to learn the skills of how to better handle the car in emergency situations, be more confident, safer driver for myself and for my family.
ใช้สายตาตัวเองเป็นตัวกำหนดว่าพยายามมองที่ทางที่เราไป นะครับโอเค
รู้เลยว่าทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าเราควรต้องทำยังไงเราเคยมีแต่แบบเพื่อนบอกมาคนอื่นบอกมาครับวันนี้เราได้ความรู้แล้วก็ทางที่ instructor ก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆกับการทดลองขับวันนี้ครับ
จริงๆอะค่ะเคยมีแบบลื่นทรายลื่นล้มแบบเวลาฝนตกอยู่บ้างแต่ว่าตอนนั้นอะรู้สึกว่าเราอะยังไม่ get ว่ามันต้องแบบแก้สถานการณ์ยังไง
ก็เคยล้อฟรีอะค่ะแต่ตอนนั้นก็แบบว่าทำอะไรไม่ถูกทำไปตาม feel อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเรียนก็ได้รู้ว่าทำยังไง
สำหรับผมเองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมรถไม่ว่าจะเป็นพวก under steering อะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้มันเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่ว่าณตอนที่เราเจอเนี่ยมีทั้งความตกใจทางตื่นตระหนกต่างๆครับพอมาได้เรียนคอร์สนี้เนี่ยทำให้ได้เรียนรู้เลยว่าวิธีแก้เนี่ยต้องทำยังไงแล้วต้องมีสติยังไงบ้าง
ได้ลองสนามจริงเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากครับเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ผม 19 ครับปีนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยคือไอ้พวก basic ในการแบบพยายามจะ drift รถหรือ counter steer อะไรแบบนี้คือมันก็รู้อยู่แล้วเปิด YouTube ดูก็ดูได้แต่มันไม่มีที่ให้ลองทำในชีวิตจริง พอได้มาทำในเป็นของจริงได้รู้ถึงอาการรถอะไรแบบเนี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีครับ
เพราะว่า instructor อธิบายแล้วเหมือนโฟกัสแต่ละคนได้ดีมากครับก็ช่วยพูดแล้วช่วยให้เราปรับทำให้ได้ครับใส่ใจไอเดียครับ
เวลาที่เรามีการขับรถที่มีการแบบไม่ควรทำหรือว่าควรจะทำก็สามารถแนะนำได้ในทุกๆด้านเลยรวมถึงด่าน station ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนทั้งหมดมีทั้งการหักหลบการ พื้นเปียกการแตะเบรกเพื่อแก้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ครับ
เข้าใจมากขึ้นเลยครับผมพอมันได้ลองทำยิ่งซ้ำแบบหลายๆรอบเนี่ยมันยิ่งรู้ถึงแบบอาการรถเลยประมาณนั้นเลยอะครับ
ที่หวังไว้ก็คิดว่าได้ตามหวังนะครับคือยังไงน้องก็คงจะต้องขับรถต่อไปแล้วก็อาจจะขับ เร็วหรือช้าก็มันก็ขึ้นอยู่กับเขาแต่ว่าคิดว่าน่าจะปลอดภัยขึ้น
ค่ะก็ใครนะคะที่เห็นว่าการอบรมเนี้ยจะเป็นประโยชน์หรือเปล่าก็พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอน
จะได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา เพราะว่าอุบัติเหตุอะเกิดขึ้นเราไม่ได้รู้ตัวก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ
จริงก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ขับรถเยอะเลยครับผมว่ายิ่งถ้าหากว่าขับรถใหม่ๆเพิ่งหัดขับเนี่ยมาเรียนก็จะดีครับ
เสียเวลาแค่วันเดียวแต่ว่าเราได้ความรู้ที่เรากลับไปใช้ได้ สามารถบอกต่อพี่ๆหลานๆทุกคนได้เลย แล้วก็เราได้ความปลอดภัยในชีวิตของเรามากขึ้นด้วย ก็แนะนำให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะ
อยากให้มาลองเรียนกันดูครับ สนุกดีครับ
ไม่ต้องคิดเยอะครับ ลงเรียนได้เลยครับ ได้ความรู้เพิ่มเติมแน่นอน ได้ใช้จริงแน่นอนครับ
การไปลองบนท้องถนนหรือลองด้วยรถตัวเองเนี่ยมันไม่ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงถูกไหมครับนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรียนแล้วจะไปลองต่อ ใช่ไหมครับเรียนให้รู้แล้วก็ขับให้ปลอดภัย เพราะหวังว่าอย่างนั้น ครับ ขอบคุณครับ